พี่ว่าเรียก1169ให้พี่เด้อ
มูลนิธิต้องเข้าอ่ะ บอกเลย
เขารักแฟนมากเขาก็เลยโหดมากหึงมากเป็นธรรมดาของคนที่รักกันนะคะ
ไม่อันนี้เรา save น้องออมแม่
รักมากโกรธมาก รักมากโกรธมากอะไรอย่างเงี้ยคนละ
เออ เธอแบบ เขาเรียกอะไรคุกคามน้องเขาเกินไป
อ๋อเหรอคุกคามเกินไปใช่ไหม เราแย่งพูดก่อนเพราะว่าเธอจะพูด
บ้าใครจะไปพูดอย่างนั้น
ผีเห็นผีนะเธอ
แต่เราเห็นอย่างอื่น <laughs> เราเห็น
เออ1169มันลดเอ๊ะ1168เหรอ1168หรือ1169ตัว1168หรือ1169
1169นั่นมันไอ้นี่
เออเราพูดไป1169งง
อะไร เห็นอะไรเอ้า
รถไฟ
เห็นหมี
เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหม
1169ฮุกเหรอ
เออ
รถไอ้นี่ใช่ไหม เดี๋ยว
น้องยุ้ยคะแนนนำสุดนะครับแล้วก็พี่จ๋านะครับน้องๆคนนี้นะครับ
รถพยาบาล
ที่เป็นรูปการ์ตูนนะครับ
พี่ไลฟ์นั้นสรุปเป็นไงไลฟ์ที่เสือ ไลฟ์ที่เสือ พี่มิ้นทำคอ อ๋อคอเสื้อกว้างอะไร ไลฟ์ไหนอะจำไม่ได้อะ
อะไร เอารถไฟ สั่งพิซซ่าให้เรากินเถอะ1112
ไม่สั่งอะไรทั้งนั้นแหละสั่งไปแล้วโคตรวุ่นวายเลย
เออไม่ต้องสั่งอะไรให้เราเท่านั้นแหละเออ สั่งไปก็พูดมาเท่านั้นแหละ
น้องกิน
เดี๋ยวกิน
อยากกินอะไรโอนตังไป
ใช่สั่งเองกดสั่งเองได้ กดสั่งเองทำตัวเองได้
น้องไหมเห็นค่ะ สี่สี่เห็นน้องเห็นเม้นน้องไหมเห็นเม้นน้องไหมครับอ๋อโอเคเห็นค่ะ
เราคัดจมูกว่ะ ส่งพัสดุมาได้ค่ะ
ระเบิดค่ะ
เปลี่ยนจาก ไรเดอร์เป็นส่งพัสดุมาแทนนะคะ
ตั้งชื่อให้ทุกวันคนสวยผมชื่อแก้มมีคนชื่อเยอะแล้วชื่อดาบ
เออคุกคามน้องพูดไม่สุภาพ ตั้งใหม่ให้มันไพเราะกว่านี้
เอ้าน้องไม่อยากชื่อแก้มไงแก้มดาบดิ
น้องบอกว่าถ้ากูชื่อแบบนี้กูไม่ชื่อกูไม่เปลี่ยนชื่อดีกว่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแล้วเวลาใครผ่านมาเราจะได้เห็นว่าอุ้ยไลฟ์นี้น่ารักอะไรอย่างงี้พูดดงพูดกากอะไรไม่ไพเราะเพราะพริ้งเลย
เห็นเขาเห็นค่ะ ถึงแล้วค่ะป้าถึงแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
อะไรนะ
ปลา
ปลาทำไม
ปลาตัวเล็กอยากเห็นแมวพี่ฟังพี่ไม่มีแมวพี่แค่เป็นพี่แค่เป็นแบบคนหาอาหารให้มันกินแล้วมันกินเสร็จก็ไปนะ มันไม่ให้จับ นิดนึงก็ไม่ได้มองก็ไม่ได้มองก็ขู่ด้วย จะโดนมันตบวันไหนไม่รู้เลย
น้องมิ้นพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ มิ้นว่าคนที่พี่ที่เป็นคนถามอ่ะจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์มองรู้ถึงอนาคต คนที่ถามอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตอ่ะนั่นหมายความว่าเขารู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เธอ เราว่าเขามีเซนส์อ่ะเขาถามว่าพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
แล้วสรุปไปไหมยัง
พรุ่งนี้กินอะไรมาคะอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีสัมผัสพิเศษนอกจากสัมผัสที่8ก็เป็นสัมผัสที่19 20อะไรอย่างเงี้ยเธอ
หรอ
คนที่ถามแบบเนี้ยเราสังเกตเห็นแบบหลายไลฟ์แล้วด้วยบางทีหลายเม้นต์นะเราว่าเขาจะต้องมีสัมผัสที่18 19แน่เลย
ไปเรื่อย
เออเขาถามเลขอนาคตอะเธอ เออ
งั้นแสดงว่าเขาถามคนมีเซนส์อย่างเธอเหรอ คนมีเซนส์ถามคนมีเซนส์เหรอ
ใช่ เออ ปลาถึงแล้วค่ะให้พนักงานแฟดเอาใส่ตู้เย็นไว้อยู่ค่ะพี่ เออใช่
<laughs> กลับมาก่อนวะพี่มิ้นกลับมาก่อน
เมื่อไหร่จะได้ไลฟ์ด้วยกันคะคาดว่าจะเป็นภายในเดือนนี้ค่ะพี่มิ้นจะไปหาพี่กวางแล้วก็จะเป็นไลฟ์คู่
จริงเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์คู่นานแล้วจริงนะตัวเดี๋ยวเขาจะไป
จริงเหรอ เดี๋ยวเขาจะแต่งตัวสว่ยๆแต่งตัวดีๆแต่งตัวไม่เหมือนพระอีกแล้วเขาจะต้องทำ
ใช ใช่ตัวอยากแต่งตัวเหมือนพระนี่ไหมเขาแบบอยากนิมนต์ตัวกลับวัดมากเลยอ่ะเออเมื่อคืนตัวลงคลิปเขาอยากนิมนต์ตัวไปนอนวัดมากๆจริงๆมันมีคลิปหนึ่งที่พี่กวางเหมือนพระมากๆพี่ให้นางดูนางยังแบบว่าโอ้พระเจ้า
ไม่เอา
นี่เป็นพระหรือจริงหรือจริงๆนะเหมือนพระมากคนอะไรโครงหน้าเหมือนพระมาก
เธอ
เหมือนไหมเธอว่าเหมือนไหม
หน้าหัวไอ้หน้าผากเราแค่เงาแวบๆมันไม่ได้
เธอไม่ อันนี้เราถ่ายเงาเธอเธอว่าเหมือนไหมล่ะ
ไม่เหมือนหรอก
4 เดือนแล้วที่ไม่ได้ดูไลฟ์คู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะทำให้กับทุกคน ค่าน้ำมันรถต้องเข้าแล้วล่ะ ขนมกินกลางทางต้องเข้าแล้วแหละ
วันไหนดีกว่าวันไหน อุ้ยขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณกราบค่ะกราบ
แล้ว เราจะไม่บอกวันเวลาเพราะว่าบางทีอ่ะเราเอาความแน่นอนกับตัวเราไม่ได้
มีอะไรที่แน่นอนบ้างเราเชื่ออะไรได้บ้าง
ตอนเนี้ยเธอเชื่อได้เลยว่าเรารักเธอคนเดียวรักเธอที่สุด เขารักตัวนะ เขาบอกรักตัวทุกวันเลยนะ มันยังไม่น่าเชื่อพออีกหรอ ตัวอย่าเขิน อย่าเขิน
ว่า
เดี๋ยวเขาจะโอนค่าน้ำมันรถให้เราแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วเนี่ย หวังว่าพี่คงได้ดูไลฟ์คู่สักครั้งนะคะน้องๆ ได้ดูแน่นอนค่ะ ที่ว่าไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์หรือว่าไปหากันก็คือ มันมีเวลาไม่ค่อยเยอะแล้วด้วยสถานการณ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เราสองคนก็ ฉีดวัคซีนครบ 15 เข็มแล้วก็อยากจะไปหากันได้อะไร
กี่เข็มนะ
15 เข็ม
โอ้ ได้นั่งคุยกับยมบาลตั้งแต่เข็มไหนวะเนี่ย15 เข็มเหรอ
พี่มิ้นหล่อทำไมน่ารักขึ้นทุกวัน จริงๆพี่อยากบอกว่า พี่มีแฟนน่ารักอะ เพราะว่าเรามีแฟนน่ารักอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากดูดี เราอยาก ทำตัวเองให้มันดูดีอะปรับปรุงตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้น ขนาดหน้าเราเป็นสิวตอนนั้นอะ คือสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับพี่พี่ไม่เคยเป็นสิวไง แล้วสิ่งที่พี่กลัวเขารับไม่ได้ไม่ได้บูลลี่คนที่เป็นสิวหรือไม่ได้เป็นสิวนะ เพราะตอนนั้นหน้าพี่เป็นสิวแบบเห่อะมากเลยอะแต่สิ่งที่แฟนเรารับได้
นางไม่ได้เป็นสิวฮอร์โมนนะนางเป็นสิวแบบแพ้
แพ้แมสแพ้แมส
เครื่องสำอาง อะไรอะสิวแบบอุดตันนะคะที่ออกที่มันแบบไม่สามารถบีบเองได้
ใช่แล้วเราต้องไปคลินิกอะแล้วรอยกดของคลินิกอะคือสิวเต็มหน้าเลยอันนี้ไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะไม่ได้บูลลี่คือประสบการณ์จริงเพราะว่าตัวเองอะตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ20 28 28ไม่เคยมีสิวมามีสิวตอนอายุ29คือเลยงงมากเลย แล้วกวางจะรับได้ไหม แล้วกวางจะรังเกียจเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเราเองก็เคยมีแฟนที่แบบเป็นสิวเยอะอะไรอย่างงี้นะ
คือเข้าใจปะ
ไม่เคยมีโมเมนต์
แต่เราก็ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดน่าเกิดขนาดนั้น
แต่เรารู้สึกว่า พอเราเห็นแล้วเรารู้สึกคันไม้คันมือ <laughs> เอาหน้ามาดิ
นางก็บิดให้อะไรอย่างนี้แต่คือเราเป็นสิวแค่เม็ดสองเม็ดเราก็รู้สึกว่าเราแบบ ซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยคือเข้าใจปะคนที่มันไม่เคยเป็นน่ะมันก็แบบว่าเฮ้ยเขาจะ ได้ไหมเขาจะอะไรเนี่ยแต่สิ่งที่เขาแบบ เขาก็เหมือนเดิมอ่ะ จริงๆแล้วอยากจะบอกเลยว่า คนเราคบกันไม่ได้คบกันที่แบบหน้าตาเลยนะ เขาคบกันที่นิสัยทุกวันนี้เขาจะไม่คบพี่เพราะนิสัยพี่เนี่ยแหละ
บอกอยู่ทุกวันเนี่ยบอกอยู่ทุกวัน คือคิดดูดิคือใครทำอะไรมาก็แล้วแต่อีนี่ต้องรับจ้าอีนี่ต้องรับฟังและอีนี่พูดห้ามพูดถ้าพูดปุ๊บนี่ผิดใจกันอีก พานทะเลาะโกรธนี่ด้วย เป็นแบบนั้นนี่เลยรู้สึกว่า บางทีอ่ะเวลาเลิกกันไปอ่ะไม่ต้องถามหาเหตุผลว่ามีคนอื่นไหม ถามตัวเองน่ะ งงไปหมดแบบเอาผิดตอนไหนวะเนี่ย
ถามตัวเอง
ใจร้อนอารมณ์ร้อนแล้ว อันนี้เรา
ก็ใจมันรักใช่จริงๆแล้วอ่ะเป็นประจำเดือนไง ก็บอกว่าแล้วก็ต้องว่าอันธรุ เป็นประจำเดือนนี่คือแบบโอ้เลือดลมไม่ดีอ่ะ
พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เซนซิทีฟ
อารมณ์ฉุนเฉียวอะ เซนซิทีฟน้ำตาปริ่มๆน้ำตาโลงน้ำตาคลอตลอด
น้ำตาหยดไม่
อะไรนิดหน่อยคือแบบ อะไรนิดหน่อยคือแบบ อย่างเงี้ย พยายามปรับปรุงอยู่อ่ะ ทำยังไงดีอะตัดตรงนั้นออกไหมจะได้ไม่ต้องเป็น
มาเดี๋ยวตัดให้
นี่จะบอกว่าที่หัว ร้อนนี่ที่เครียดที่อะไรที่โวยวายที่อะไรเนี่ยคือเป็นวันนั้นนี่ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไงอาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้ไปหาไงพอคิดว่าไปแล้วมันไม่คุ้มอะเออ เลยไม่ไปเดี๋ยวอารมณ์ไม่ได้ feel ไม่ได้ future ไม่ได้
น้องหัวแตกน้องหัวแตกไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เออ เราจะคุยกันตลอดแบบ คำว่าหัวแตกนี่ก็จะไม่ไป เข้าใจ
เสียเวลาไป
คือไปแล้วมันไม่คุ้มใช่คือไปแล้วมันไม่คุ้มขับรถไปตั้งไกลเราไม่ได้ทำอะไรมันไม่คุ้ม
นั่นแหละ
สวดมนต์เหรอ คือพยายามปรับควบคุมอารมณ์แล้วมันเวลาวันที่จะเป็นวันนั้นของเดือนช่วงที่มันจะเป็นมัน กินยาปรับฮอร์โมนพี่ มัน คือพี่กินยาปรับฮอร์โมนด้วยไงที่มันเป็นเยอะขนาดเนี้ยคือกินยาที่มันเป็นสิวอะสิวลดแต่ฮอร์โมนเราแบบ อะไรเงี้ย
โคตรลุงลังอ่ะแบบโอ้ยรับไม่ได้ นี่กูมีผัวหรือกูมีเมียงงไปหมด <laughs> แล้วพี่วินก็แบบโวยวายว่าแบบ เธอจะคิดว่าเธอเป็นเมียตลอดเวลามันไม่ได้เธอไม่คิดว่าเธอเป็นผัวหรือบ้างหรอ
ใช่เธอทำไมต้องแล้วทำไมเธออุปโลกว่าเธอจะต้องเป็นเมียเราเราไม่เข้าใจ ทำไมเธอไม่คิดที่จะต้องเป็นผัวเราบ้างอันนี้เราถามจริงๆเนี่ยเราสงสัยมากเลยว่าเราก็เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันน่ะทำไมเธอไม่คิดที่จะเป็นผัวเราบ้างเออเราไม่เข้าใจจริงๆนะ เออ
เราไม่ได้เป็นคนบอก
ทำไมเธอคิดจะว่าจะเป็นเมียเราอย่างเดียวเราไม่เข้าใจอธิบายสิ
เธอถาม FC เธอถามน้องๆพี่ๆป้าๆลุงๆนะอาทั้งหลายแหละที่จับให้เราเป็นเมีย
เออ
จับให้เธอเป็นผัวซึ่งจริงๆแล้วความจริงอ่ะ คือเธอแค่บุคลิกเธอแม่งได้แต่คือกับเราอ่ะเรารู้สึกว่า
เออใช่
เราอ่ะถ้ามีขนหน้าแข้งอ่ะเราแมนกว่าเธอแล้วไง
เออก็ใช่ไงก็เลยงงว่าแล้วทำไมตัวเองจะต้องคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นภรรยาตลอดเลยอ่ะเป็นผู้หญิงตลอดเลยตัวเองไม่คิดว่าตัวเองต้องเป็นผู้ชายบ้างหรอแต่ต้องแมนบ้างดิให้เขาเป็นอ่อนหวานบ้างดิตัวเองต้องปกป้องเขาบ้างดิ ไม
เธอมันนิสัยแบบผู้หญิงเกินไปอ่ะผู้หญิงแบบ
่ ก็ใช่ไงตัวก็ต้องเป็นหลัวดิเออ ใช่ไหม ตัวก็ต้องเป็นผัวเขาบ้างเออสามีจ๋าอะ
เออ โอ้
สามีเจียว
ขนลุก
รักสามีอ่ะ สามีจ๋าเพราะทุกคนอ่ะเขาก็มองเธอเป็นสามีนะเมื่อก่อนอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นอะไรเราไม่รู้
คือตอนนั้นเธอลุกหลัวมากเลยอ่ะเอองั้นเปลี่ยนกันได้ไหมตัวก็เป็นหลัวเขาก็เป็นแบบ ค่ะ ค่ะที่รัก ได้ค่ะที่รักค่ะ ขนลุก
พูดเองยังขนลุกเอง
น้องมีนเป็นผัวนั่นแหละดี ไม่เมื่อก่อนคนที่ติดตามกวางอ่ะที่กวางมียอดติดตามเป็นแสนๆเนี่ยคือเพราะลุคคลิปลุคของกวางคือลุคหลัวไง คน จากสถิติที่มิ้นไปดูคลิปกวางแล้วอ่ะคนจะกดไลค์คลิปที่เป็นหลัวเยอะมาก
ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าหลัวอะไรเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปทำอะไร
แล้วเขาก็ทำได้แบบ
แต่คือเราชอบลุคนี้เราก็เลย ชอบสไตล์ลุคนี้มากที่แบบลงไปอ่ะชอบแบบนี้ แต่เราไม่ได้คิดว่าคนอื่นจะมองว่าเราเป็น
แล้วพอเข้าไปคุยกับพี่กวาง
อะไร
ใช่ พอเข้าไปคุยกับพี่กวางพี่กวางก็บอกว่าเธอเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่มองเราเป็นผู้หญิง เออใช่ไหมที่เธอบอกอ่ะเพราะทุกคนที่เขาเข้ามาจีบ
ถึงเราจะมีหำ
พอทุกคนที่เขาเข้ามาจีบพี่กวางอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าพี่กวางเป็นแบบเป็นเมียไงเอออันนี้ก็ทำคลิปลุกจุดอ้าย ลุกกระเดือก อะไรอย่างนี้ไงเพราะทุกคนก็คิดว่าเออพี่กวางเขาแบบ
เราก็ไม่ได้ต้องการให้เขาเข้ามาแบบว่าจะเป็นผัวเราเว้ยแต่ก็เราก็ไม่ได้ยัดเยียดความเป็นตัวเองให้เขามาเป็นผัว
ก็ใช่ไงก็คือเขามองโมเมนต์ผิดคิดว่าตัวเป็นฝ่ายลุกไงแต่คือเราเห็นแล้วเรารู้แล้วว่าผู้หญิงน่ารักขนาดเนี้ย ไม่สามารถเป็นหลัวใครได้หรอก
จริงเหรอ
ต้องเป็นเมียเราได้คนเดียวเท่านั้น นี่เราคิดอย่างนี้ตั้งแต่เห็นคลิปเลยอ่ะ ได้ปะล่ะ
ไม่ได้
แล้ว เราอยากได้เขามากเอออยากได้เลย
ในคำพูด ถ้าแบบว่าให้ทุกคนตัดสินแบบภายนอกของระหว่างเราสองคนนั้นเขาอาจจะจับเธอเป็นผัวจะจับเราเป็นเมียหรืออะไรก็แล้วแต่ความจริงแล้วทุกคนต้องมาสาบานทุกคนต้องมาอยู่แบบ
เออทุกคนเรามาเป็นแฟนพี่วันหนึ่งปะล่ะ
สักวันหนึ่ง
เอาปะล่ะคนที่บอกว่าเอออยากมาเป็นแฟนพี่อ่ะลองดูปะล่ะ
เราให้อาทิตย์หนึ่ง เราให้อาทิตย์หนึ่งเราให้
แค่อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ เฮ้ยกว่าจะวนมาถึงเธอนานนะคนละอาทิตย์เลยนะหลายคนมากที่อยากจะเป็นแฟนเรานะ
เอาเราแถม เราแถมเดือนหนึ่งเราแถมเดือนหนึ่ง
เนี่ยเอากันเต็มเลยเนี่ย
เราแถมเดือนหนึ่ง
เฮ้ยเธอกว่าจะวนมาหาเธอนี่เธอเหี่ยวแห้งเลยนะอยากย่ายขึ้นเลยนะเธอ
เดี๋ยวเรา ไม่ขึ้นเราขอแบบอยู่กับตัวเองสักพักเลย
เธออยากย่ายเธอขึ้นเลยนะ
หาให้คุยเลยเอาไปควงคนละเดือนคนละเดือนไป
คุยจริงๆว่ะ
เราจะรู้ว่าแบบ พี่คะหนูขอส่งคืนก่อนเดือนได้ไหม
ไปส่งคืนก่อนเดือนปรับ10 เท่าอ่ะเอา
ปวดกระบาลอ่ะแบบแบบ
พี่ไหวพี่ไหวพี่ไม่ซีเรียสพี่ไหวอยู่แหละ พี่อิงสนใจไหมโอ้ไม่ได้พี่ถ้าจะให้ไปเป็นเมียพี่อิงเหรอ เดี๋ยวลองซ้อมก่อนนะแต่ต้องขออนุญาตแฟนพี่อิงด้วยนะพี่อิงเขามีแฟนแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไปเป็นแฟนไปเป็นแฟนพี่อิงใช่ปะ พี่อิงคะ วันนี้พี่อิงกินข้าวยังคะ จะกระจีคอเอาแผลไปตัว พี่อิงคะ วันนี้พี่อิงกินข้าวยังอะคะ อย่าลืมคิดถึงมินด้วยนะ เจ๊ไม่ได้อะ พร้อมยกมรดกโอเคพี่อิงเอาใหม่นี่ยกมรดกให้ด้วยเธอ
เอาเลยเดี๋ยวกวางยกความประสาทให้พี่อิง
พี่อิงบอกว่าขนลุก ซ้อมเป็นอะไรกับพี่อ้ำดีอะเธอ พี่อ้ำต้องเป็นอะไรอะ
พี่อ้ำเตะเธอขาดครึ่งเลยนะ
พี่อ้ำจะเป็นอะไร
เธอวุ่นวาย
พี่อ้ำจะให้มิ้นเป็นอะไรดีอะ มิ้นควรจะเป็นอะไรในสถานะพี่อ้ำดีเนี่ย
เธอต้อง ไปเป็นเมียพี่อ้ำแล้วล่ะ
เราต้องไปเป็นเมียพี่อ้ำเหรอ
เออ
จะไปซ้อมเป็นเมีย
เพราะว่า ถ้าดูจากลุคอะเธออาจจะเป็นผัวแต่ความจริงแล้วพี่อ้ำเป็นผัวค่ะเพราะว่าพี่มิ้นเนี่ย ไม่ได้
พี่อ้ำ ต้องไม่ต้องเรียกพี่ดิอ้ำคะเนี่ยหรอ อ้ำคะ เขาหิวข้าวแล้วอ่ะเขาคนลุกอะตัวเขาเป็นผัวตัวดีที่สุดแล้วเขาไม่อยากเป็นอะไรของใครแล้ว
พี่อ้ำบอกว่า รอก่อนไปคุกข้าวให้แมวอยู่
เขาเป็นผัวตัวดีที่สุดแล้วตัว เขาเป็นของตัวดีที่สุดแล้วอ่ะตัวเขาไม่สามารถเป็นของของใครได้แล้วจริงๆ
โอ้ยบาปกรรมบาปกรรมเวรกรรมมันตกอยู่ที่ฉัน
ตัวก็ต้อง หาไปแหละเออ ตัวก็ต้องดูแลเขาไปแหละ ตัวก็อย่าคิดว่าตัวเองต้องเป็นผัวตลอดเป็นเมียตลอดเดี๋ยวเขามาตัวเองคุยกับน้องๆก่อน
ทุกวันนี้คิดว่าได้ลูก คิดว่ามีลูก
คันอะไร
คนลุกหมด ผมมันเข้าตาเนาะ